น้องดี channel ครับวันนี้น้องดี คือเรือโป๊ะบางหูครับมาดูกันเลย
ไป ภารกิจวันนี้ขึ้นเรือโป๊ะแบคโฮครับ ลำใหญ่ไหมลูก แบคโฮขึ้นยังไง
ขึ้นแบบไม่รู้ พ่อจะคงขึ้นยังไงอ่ะ
ขึ้นยังไงลูก
ขึ้นแบบเอา ขึ้นไปแล้วก็เอาเท้ามันไต่ขึ้นไปไง
โอ้ นี่ครับเรือโป๊ะแบคโฮครับ เรือโป๊ะแบคโฮลอยน้ำไว้ ลอกผักตบปะลูก
พ่ออันนี้มันจะลอยยังไงอ่ะตัวนี้อ่ะ
นี่ครับ
มันเป็นอย่างนี้อ่ะมันจะลอยยังไงอ่ะพ่อ มันจะลอยแบบ
ขึ้นไปนี่
ไม่ใช่ มันจะไม่ได้
นี่ครับภารกิจขึ้นเรือโป๊ะ แบคโฮครับ พ่อขึ้นยังไงเฮะ
พ่อก็คือปีนเลยเหรอ
วันนี้ย้อนแสง
พ่อ
นี่ครับ โอ้ลำใหญ่นี่ลูก
เห็นอะไรอ่ะพ่อในนี้
ครับ
นกตาย
มาชมบรรยากาศที่สวยครับ บรรยากาศสวยๆที่ประตูระบายน้ำคลองภักดีลำไพนะครับ นี่ครับ
พ่อพาลูกไปที่นั้นเลย
นี่ครับน้องพอดีขึ้นมาได้แล้ว จะไหมลูก ข้างบนสวยไหม
สวยอยู่ สวยเยอะมาก
สวยมากความรู้สึกเป็นไงครับ
รู้สึกสนุก รู้สึกดีใจ พ่อดูเรื่องดีตรงนี้เด็กเยอะมาก
ครับ
พ่อหันไปดูตรงนั้นนะ
นี่ครับเป็นไงลูกสนุกไหมลูกขึ้นเรือ ตอนนี้พอดีเรียนอยู่ชั้นอะไรครับ ชั้นอะไรลูก
2ครับ
ชั้นสองลูกอนุบาลอะไร
อนุบาล2
อนุบาลสองแล้วใช่ไหมครับ นี่มาสัมภาษณ์น้องพอดีครับ โรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนสตรีมารดาอยู่ทักครับ
มีเพื่อนกี่คนในห้อง
3 คน
เอาสามคนเองละ มีผู้หญิงไหมลูก
มีครับ
มีชื่อว่าอะไรบ้าง
กินนี่กับแพรนะ
แล้วผู้ชายล่ะ
ผู้ชายก็แทนคุณแล้วก็น้องภักดี แล้วก็ปอปั้นแล้วก็เบเฟอร์
โอ้แล้วใครอีกโอ้หลายคนไม่ใช่3คนแล้วเนี่ย
แล้วก็เบเฟอร์
หลายคนแล้วเนี่ย แล้วใครอีกหรอกหมดยัง
หมดแล้ว
คุณครูมีกี่คนครับ
สองคนครับ
สองคนชื่อว่าอะไรบ้างลูก
ครูว้า
ครูว้า กับครูอะไรบ้าง
ครูฟ้า
ครูฟ้าโอ้โหครูหญิง2คนครับ เนี่ยตอนเช้าตื่นกี่โมงครับ
ตื่นเช้ามากเลยครับ
ตอนเช้ามาต้องทำอะไรบ้าง
ตื่นเช้ามาไปโรงเรียนอาบน้ำไปโรงเรียน
โอเค อาบน้ำไปโรงเรียน
ได้เล่นของเล่นกับเพื่อนด้วยครับ
ในตอนเช้าได้เล่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับถ้าไปสายก็ไม่ได้เล่นแล้วครับ
ทำไมหรอ
ก็เพราะว่าครูให้เพื่อนเก็บของเล่นไง
อ๋อมีเวลาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วตอนเย็นเลิกเรียนกี่โมงครับ
2:30ครับ
2:30เหรอ
ใช่
แล้วคุณพ่อไปรับกี่โมง
คุณพ่อไปรับเร็วมาก
พ่อไปรับเร็วมากใช่ไหมหรอ
ใช่ครับ
แล้วสนุกไหมลูกไปโรงเรียน
สนุกครับเจอครูพอด้วยครับค
โอ้พลอยเอาเลย
รูพลอยของอ.1ครับพอดีชอบหน้าครูพลอยมาก
ทำไมครับ
ชอบครูพลอยเพราะว่าเคยอยู่ด้วยกันไง
อ๋อสมัยเรียนอนุบาล1ใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้ขึ้นอนุบาล2แล้ว
อนุบาลสองอยู่หลายปีแล้ว
<laughs> หลายปีแล้วอ่ะ
หลายปีจำครูปากับครูพอได้อยู่
โอเคสวัสดีครับ สงกรานต์นี้ไปเที่ยวไหนครับ
ไปเที่ยวสกลครับ
โอ้ไปหาใครครับ
หาปู่กับย่าครับแล้วก็หาป้าแล้วก็หาพี่กัปตันครับ
โอ้หาปู่กับย่าด้วยเลย
มีพี่ด้วยครับพี่ชื่อพี่กัปตัน
ไปเล่นที่สกลนะลงไปเล่นน้ำที่สกลใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ฝากติดตามกำลังใจให้ช่องน้องอดี channel ด้วยครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ จบว่าเรียนแค่นี้นะครับเดี๋ยวพบใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดียัง สวัสดีครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสัมภาษณ์น้องภักดีนะครับ
ครับ
นี่ครับน้องภักดีอยู่ชั้นอนุบาล2แล้วครับ
ฉันอนุบาล
ตอนนี้4ขวบแล้วครับอนุบาล 2ห้องที่3ครับ
4 ขวบแล้ว แล้วตอนที่ไปหาหมอหมอก็กัน แล้วมันก็จะคลายออกมันไม่เจ็บอะไร
โอเค ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
เดี๋ยวพบใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ